อื้อหือ
พี่น้องปองปายสวัสดีครับผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวกับครอบครัวใหญ่ครับมื้อ
เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้บ่ถึงเข้าใกล้บ่ถอยออก
นี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องมีโอ้ยกุ้งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบน้ำจิ้มแบบข้นๆเลยครับ แต่ว่าเผ็ดหน่อยได้เพราะว่ามีเด็กหน่อยมีหลานอยู่ครับ นี่มีหลาน หลานน้อยสองคนอีกคนหนึ่งกำลังมาหลานน้อยมีสามคนพุ่นละ เนี่ยอันนี้พี่สาว อันนี้พี่เขย
เผ็ดไปเลยว่ะ
อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ นะครับนะ
งานจะกินข้าวพี่น้องเอ้ย
อยู่กันครบเลยครับ พี่น้องกินข้าวนำกันโอ้ย
เข้าใกล้เข้าใกล้
ข้าวแลงนี่ครับ
เอาใส่หน่อยใส่หน่อย
ภาพกะที่เป็นมันยามแลงเนาะพี่น้อง ภาพบ่ชัดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมันยามแลงโอ้ยพากันกินกุ้ง ยังแซ่บเลยดิพี่น้องเอ้ย เอากิน กุ้งตัวใส่ยังใส่ใหญ่เลยครับกุ้ง โลละ500ครับ อัน พี่เคยมันไปตลาดมันซื้อไหม ซื้อกุ้งมาเฮ็ดอยู่ให้กินนำกันโอ้ย คันใส่ 200-300ก็มีแต่ว่าบ่เอาครับเราเอา500เลย เราว่ามันงามดีว่าซั่นว่า พูดล่ะอันนั้นก็ทอดหัวกุ้งเลยครับทุกอย่างนี่คือบ่ถิ่มเลยครับ ใช้ประโยชน์ได้เบิด สีหัวกุ้งที่ทอดไหมโอ้ย เอาออมสิน พูดล่ะโอ้ยเงี้ยหน้าขึ้นฟ้าว่ามันนั่น งัวหน่อย <laughs> เอ้ยก็นั่นพูดล่ะเงี้ยหน้าขึ้นฟ้า <laughs> แซ่บบ่ล่ะ บอกกล้องหน่อยเร็วบอกกล้องหน่อย
แซ่บ
แซ่บบ่ เอ้ยกินแล้วยิ้มพี่น้อง กินแล้วยิ้มแต่ว่าอย่าอายกล้อง
แซ่บอยู่จ้าเดี๋ยวเนาะ มาเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
คุณแม่คุณพ่อ ทั้งพี่ก็กิน
มาเด้อพี่น้องข้าวแลงเด้อ
ก็ที่บรรยากาศเป็นจังซี่แหละครับวันนี้อากาศก็เย็นลงนะครับพี่น้อง ก็พากันมากินข้าวในเฮียนนี่แหละครับ
หนาว
หนาว
หนาวหลาย
อากาศ13 14องศามั้งครับผมเบิ่งในนั่นอยู่
ลูกเขา
น้องปามี่หยิบกุ้งสุก เข้าปากปั๊บ <laughs> เอามา ไม่ไปกิน ไม่เป็นไร
ไม่อยากเอา
สวยเนาะเขากล้องมองมักจะเป็นโรคหยังวะ
มันลวกย่านกล้อง
โรคยาน้ำพอเข้าใจอยู่ว่าโรคยานกล้องกันดิ มันโรคไม่ดิ นี่ครับ บรรยากาศกินข้าวเลี้ยง เอาพี่น้องเบิ่ง บัดนี้ผมก็จิขออนุญาตกินเงื่อนครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวกับครอบครัวใหญ่กันลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ชิมดู แซ่บบ่ โอ้ยเฮ้ยไหนบ่ได้ชิมว่ามันเผ็ด เผ็ดเผ็ดวะ กินไม่ได้กินบ่ เออไปนอนเอาไปกินไม่ได้ดอกเผ็ดนี่อันเผ็ดก็สิกินอยู่เนี่ย เผ็ดก็ยังกินอยู่แต่ว่ามันอื่นไว้กินตัวอีก บ่เดี๋ยวลุงมันปรุงแล้ว เอ้า ให้ชิมเดี๋ยวคนไปชิมเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันปรุงแล้วอยู่ มันหวานบ่ บ่เห็นบ่ เนี่ย คือสิให้ เนาะเดี๋ยวจะผมใส่ลงใส่มันสมหลายมันกินได้อยู่